สวัสดีค่ะ วันนี้ปล่อยสินค้าสามชิ้นค่ะ มาดูขนาดแต่ละเล่มค่ะ เล่มที่หนึ่งนะคะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้ว ใบกว้างอยู่ที่สามนิ้ว สันหนาอยู่ที่แปดมิล ด้ามอยู่ที่หกนิ้ว เป็นด้ามไม้ประดู่นะคะ ยาวรวมทั้งหมดอยู่ที่สิบเจ็ดนิ้วนะคะ วันนี้ปล่อยออกอยู่ที่เจ็ดร้อยค่ะ เล่มที่สองค่ะ ตัวนี้เป็นด้ามไม้ประดู่เป็นแลมโบ้นะคะ ยาวอยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ด ใบกว้างอยู่ที่ สองจุดห้า สันหนาหกมิล ด้ามอยู่ที่หกนิ้วนะคะ งานหนักลุยได้เลยค่ะ ปล่อยออกอยู่ที่เจ็ดร้อยค่ะ เล่มที่สามค่ะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่สิบสามนิ้วนะคะ ใบกว้างอยู่ที่ สองจุดห้า สันหนาอยู่ที่เจ็ดมิล ด้ามอยู่ที่หกนิ้วค่ะ ยาวรวมทั้งหมดนะคะ เล่มนี้อยู่ที่สิบเก้านิ้ว วันนี้ปล่อยออกอยู่ที่เจ็ดร้อยค่ะ สินค้าตรงปกทุกเล่มนะคะ งานหนักลุยได้เลย รับประกันตลอดการใช้งาน ลูกค้าใดที่สนใจสั่งสินค้านะคะ แอดไลน์มาหรือโทรสายตรง ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สาม นะคะ ฝากติดตามเพจช่างสันและช่อง YouTube ไลฟ์สดด้วยนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่อุดหนุนทางร้านเราตลอดมานะคะ รับแพ็คคู่วันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย นะคะ แบบโอนนะคะ ถ้าเป็นปลายทางอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ รับปลายทางแกะดูสินค้าได้ก่อนจ่ายตังค์ได้เลยนะคะ สำหรับร้านมีดของช่างสันนะคะ ขอบคุณค่ะ